ฝนตกริน ยายน้ำมัน
ลิ้นไหนลิ้น ฝนบ่ลิ้น
พี่น้อง ฝนตก
ตกก็อยู่บ่ห้องน้ำ เนี่ยกูตั้งกูขัก
ผู้บ่าวแนว
เป็นชีวิต ฝนตก
ทีมงานเก่าทีมงานเดิมค่ะว่า <coughs> ฝนตกริน เร็วๆเร็วๆ <laughs> มันอันนี้ลำใหญ่เนาะ อีเขียว ใส่ละค่อยเสียบค่อยใส่ละ เอาค่อยเสียบแถวใดบ้างคะ ผู้ชายค่อยเสียบใส่บ้างคะ
ยังไม่
เออนี่ดิ ฝนตกลีน ปลูกมันใส่ฝนนี่นี่